น้องๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น อ่า เรามาทำแบบฝึกหัดละกันนะคะ สำหรับวิชาสังคมศึกษาค่ะ น้องๆป หก ทุกคนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพิธีของศาสนาต่างๆนั่นเองค่ะ ในเรื่องของศาสนาด้วยนั่นเองค่ะ ศาสนาคริสต์ อิสลาม รวมถึงภูมิศาสตร์ค่ะ ประเทศไทย ภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และลักษณะของภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนั่นเองค่ะ นะ อ่ะ ก็คือจะพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาต่างๆ พุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดูเนี่ยค่ะ นะ รวมถึงภูมิภาคนะคะ ภูมิศาสตร์ ภูมิประเทศ ลักษณะภูมิอากาศของประเทศไทยนะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ พระพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู มีคำสอนในเรื่องเดียวกันคืออะไรนะคะ คำสอนนะคะ แน่นอนค่ะ สอนให้ทุกคนเป็นคนดี ถูกไหมนะคะ มีหลักคำสอนในเรื่องของเกี่ยวกับการเสียสละ เขาต้องการว่า อ่า มีเรื่องเดียวกันนะคะ มีเรื่องเดียวกันที่เห็นตรงกัน อ่า คือเน้นหลักเดียวกันอะ แบบนี้ดีกว่านะคะ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะ หลักจริยธรรม ศีลธรรม หลักจริยธรรม และก็ศีลธรรม สอง หลักคำสอนเรื่องนรกและก็สวรรค์ เรื่องบาปบุญนะคะ คนทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ประมาณนี้ค่ะ หลักคำสอนเรื่องการเสียสละก็ได้เหมือนกันค่ะ เรามาดูข้อสองกันนะคะ ความเชื่อในศาสนา อีกรอบหนึ่งนะคะ ความเชื่อในศาสนาเกี่ยวกับพระเยซูคืออะไรนะคะ หนึ่งนะ ความเชื่อในศาสนาเกี่ยวกับพระเยซูคืออะไรนะคะ เป็นสภาวะหนึ่งของพระเจ้า สองค่ะ เป็นศาส เป็นศาสดาผู้ก่อตั้งศาสนาคริสต์ เป็นศาสดา ผู้ก่อตั้ง ศาสนาคริสต์ ต่อไปนะ สามค่ะ เป็นผู้เสียสละนะ ชีวิต เป็นผู้เสียสละชีวิตเพื่อเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษยชาตินั่นเองค่ะ เป็นผู้สละชีวิต เพื่อไถ่บาป ให้มนุษยชาติก็คือเพื่อนร่วมมนุษย์นั่นเองค่ะ มนุษยชาติ ต่อนะคะ ข้อสามค่ะ พิธีศีลกำลังของศาสนาคริสต์มีจุดประสงค์ตรงกับข้อใด ข้อที่สามนะคะ พิธีศีลกำลังของศาสนาคริสต์มีจุดประสงค์ตรงกับข้อใด เพื่อยืนยันค่ะ ในว่าเราเนี่ยนะ ได้ทำการนับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ยืนยันตนนะคะ นะ เพื่อยืนยันนะคะ ว่าตนเองเนี่ยนะ จะนับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ยืนยันในการนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ข้อที่สี่นะจ๊ะ หลักศรัทธาหกประการ หลักศรัทธาหกประการในศาสนาอิสลามคืออะไรนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกข้อนะ มีทั้งหมดหกข้อนะคะ หนึ่ง ศรัทธาในพระอัลเลาะห์ศรัทธาในพระอัลเลาะห์ สอง ศรัทธาในพระคัมภีร์ ศรัทธาในพระคัมภีร์ สามค่ะ ศรัทธาในเทวทูต ศรัทธาในเทวทูต สี่นะคะ ศรัทธาในวันพิพากษาโลก ศรัทธาในวันพิพากษาโลก ห้าค่ะ ศรัทธาในศาสนทูต และหกค่ะ ศรัทธาในลิขิตแห่งพระเจ้า ศรัทธาในลิขิตแห่งพระเจ้า ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า การปฏิญาณตน การปฏิญาณตนของศาสนาอิสลาม สอดคล้องกับหลักบัญญัติของศาสนาคริสต์ในข้อใดนะคะ ก็บัญญัติสิบประการข้อหนึ่งค่ะ บัญญัติสิบประการนะคะ บัญญัติสิบประการ บัญญัติสิบประการในข้อหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ การละหมาดค่ะ ข้อที่หกนะ การละหมาดคืออะไร การละหมาดก็คือเป็นการแสดงความเคารพและการขอพรของพระเจ้า เอาใหม่นะคะ เป็นการแสดงความเคารพและขอพรจากพระเจ้า ซึ่งปฏิบัติเป็นกิจวัตรเลยค่ะ นะ เป็นการแสดงการละหมาดนะคะ เป็นการแสดง เป็นการแสดงความเคารพ และขอพรจากพระเจ้า ซึ่งปฏิบัติเป็นกิจวัตรค่ะ ซึ่งปฏิบัติเป็นกิจวัตรนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ วิธีปฏิบัติตนเมื่อเข้าไปในศาสนสถานของศาสนาอื่น เราควรทำอย่างไรบ้างนะคะ เอาเป็นว่าณตรงนี้เราอาจจะต้องตอบมาสักห้าข้อนะ ช่วยกันคิดแล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้องมีความสงบ ถูกไหมอ่า ต้องมีความสงบ และสำรวม เราต้องมีความสงบนะ และก็สำรวมด้วยนะคะ สองค่ะ ระมัดระวัง เอาง่ายคือไม่ ไม่เผลอค่ะ ไปทำลายสิ่งของของเขาอะนะ ไม่พลั้งเผลอ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ทำลายสิ่งของแล้วกันนะ สามค่ะ แต่งกายสุภาพ ให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย สี่ค่ะ อ่า อาจจะต้องแบบว่าศึกษาข้อปฏิบัตินิดนึง หรือข้อห้ามต่างๆนะคะ ในการเข้าร่วมศาสนสถานนั้นๆนะคะ ศึกษาข้อปฏิบัติและข้อห้าม ศึกษาข้อปฏิบัตินะ และข้อห้าม ในการเข้าศาสนสถานนั้นๆ ศาสนา ศาสนสถานนั้นๆ ข้อที่ห้าค่ะ เราต้องแสดงความเคารพสถานที่นะ เราต้องแสดงความเคารพสถานที่ด้วย เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ที่อยู่สถานที่แห่งนั้น เคารพ แสดงความเคารพสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองค่ะ อ่ะ ครูเขียนแบบนี้นะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ภูมิภาคที่มีลักษณะภูมิประเทศ เป็นชายฝั่งทะเล มักมีทรัพยากรป่าไม้แบบไหนนะคะ ถ้าเป็นชายฝั่งทะเล ก็จะเป็นป่าอะไรคะ ป่าชายเลน ต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า ภูมิลักษณะใดที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็ภูมิลักษณะใดที่อยู่ในภูมิ ภูมิภาคเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ก็ลักษณะที่เป็น อ่า ภูมิ อะไรนะ ภูมิลักษณะใดที่อยู่ในภูมิ ภูมิภาคเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ณ ตรงนี้ อืม เหมือนกันหมดเลยประมาณนี้ใช่ไหมนะ โอเค งั้นเป็นข้อเก้าครูขอข้ามก่อนละกันนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สิบละกัน จังหวัดใดทางภาคใต้ มีแนวโน้มประสบภัยสึนามิ จังหวัดใดเอ่ย ที่เคย เกิดจังหวัด มีแนวโน้มดีกว่า มีแนวโน้มนะคะ จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง สึนามิก็คืออ่าลักษณะของคลื่นไหวสะเทือนนะคะ ใต้มหาสมุทรนั่นเองค่ะ จังหวัดภูเก็ตนะ ต่อไปค่ะ ข้อ สิบเอ็ด ดวงกมลไปท่องเที่ยวภาคใต้ของไทยจะไม่พบป่าประเภทใดคะ ป่าดิบแล้งค่ะ เพราะว่าภาคใต้นะคะก็จะมีป่าดิบแล้งนะคะ มีอ่าฝนตกชุกนะคะ ตลอดเกือบทั้งปี ข้อ สิบสอง ค่ะ จังหวัดใด จังหวัดใดทางตอนใต้ ที่ได้ชื่อว่าเป็นประตูสู่ภาคใต้นะคะ จังหวัดแรกเลยของภาคใต้นะคะนะ ต่อจาก อ่า ภาคกลางถูกไหมนะ แล้วไปตามด้วยภาคตะวันตกนะคะ แล้วก็เป็นประตูสู่ภาคใต้จังหวัดแรกคือจังหวัดชุมพรค่ะ ต่อมาค่ะ ฝนแดด เอาใหม่ค่ะ ฝนแปดแดดสี่ค่ะนะ ฝนแปดแดดสี่ค่ะ หมายถึงภูมิภาคใดของประเทศไทยแน่นอนค่ะ คือภาคใต้นั่นเองค่ะ คือภาคใต้นะคะ อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูขอจบเพียงเท่านี้นะ นะคะ เอาไว้ให้น้องๆไว้ได้ทบทวนกันค่ะ เป็นสังคมป หก นะคะ นะ อ่า จะเป็นใช้ทบทวนในการสอบ final นะคะ เทอมสองก็ได้